ก็วันนี้เป็นการประชุมเนี่ยนะครับก็หลักๆก็อาจจะ เป็น เกี่ยวกับ ทิศทางการท่องเที่ยวของไทยเราอาจจะเกิดอะไรขึ้นบางเรื่องบางราวก็อาจจะ ผมเห็นว่าก็น่าจะอาจจะมีการกระทบนะครับ เรื่องที่ สถานทูตไทยอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยเชิญผู้ประกอบการของ จีนเนี่ยเข้ามาประชุมตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤษภานั้นเนี่ย เขาจะไม่พยายามส่งเสริมให้ทำวีซ่ากรุ๊ปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ที่ทำวีซ่าเนี่ยส่วนมากเนี่ย ก็น่าทำแบบ คนๆไปนะครับแล้วเงื่อนไข ก็น่าจะเข้มข้นกว่าปกตินะครับก็ทำให้ผู้ประกอบ การจีนเนี่ยก็โทรมาสอบถามคุณแอต้า ว่าทำไมการท่องเที่ยวไทยเนี่ยวิธีการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็อยากจะได้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาแล้วเงื่อนไขที่ปรากฏออกมาที่สถานทูตแล้วเนี่ย มันค่อนข้างเข้มข้นยิ่งกว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเที่ยวยุโรปนะครับนะฮะที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนในประเทศไทยเนี่ยทั้งที่คนจีนเนี่ยชอบเที่ยวประเทศไทยแต่เจอเงื่อนไขแบบนี้เขาก็รู้สึกจะอึดอัดนะครับวิธีเนี่ยผู้ประกอบการที่จีนเนี่ยเขาก็ส่งเสริมท่องเที่ยวก็อยากจะ เอานักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็น่าจะเงื่อนไขที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยที่น่าสนใจท่องเที่ยวประเทศไทยนั่นก็ขึ้นอยู่กับสะดวกสบาย มากที่สุดนะครับถ้าตั้งเงื่อนไขแบบที่เขา รายงานหรือว่าส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ย นั่นคือเขาบอกว่า หนึ่งพาสปอร์ตเล่มหนึ่งของเขาก็บอกว่า48หน้าต้องสแกนทุกหน้า นะครับต้องสแกนทุกหน้า แล้วก็ ต้องซีล็อกทุกหน้านะครับแล้วสำคัญที่สุดก็บอกว่าเนี่ยต้องมี ตั๋วเครื่องบินที่ confirm แล้วก็มีโรงแรมที่ confirm แล้วนะครับอันนี้เงื่อนไขเขานะแล้วก็อย่างหนึ่งในบัญชีต้อง มีสะสมเงินอยู่ไม่ต่ำกว่า 10,000 หยวน นะคน ต่อคนนะอันนี้คือเงื่อนไขของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยเขาก็บอกวิธีการทำเสนอทำวีซ่าเนี่ยค่อนข้างลำบาก อันนี้คือเรียกว่า ความคิดอะไรของกับการทูตไทยของเราหรือกระทรวงต่างประเทศของเรามีความคิดอย่างไรหรือว่าประเทศไทยมีความคิดที่ทางไหน วิธีทำอย่างนี้เนี่ยไม่สะดวกเลย ทำให้เขาทำวีซ่าช้ามากทำให้ท่องเที่ยวจีนมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยมีแต่ต้องให้ไม่มีระ VO แค่ VOA เท่านั้นเองหรืออวีซ่า on arrival มาทำที่สนามบินไทยนะครับหลักๆแขกที่สำคัญนี้ก็อยากจะทำวีซ่าก่อนนะเพื่อความที่ มั่นใจก็ไม่อยากมาทำวีซ่า on arrival ก็น่าจะทำ วีซ่าก่อนค่อยมานะครับทำให้นักท่องเที่ยวที่จะตัดสินใจมาท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็จะ ยากขึ้นเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวจีนก็บอกว่าที่ไหนนะฮะให้ความสะดวกสบายมากมากที่มากมากเท่านั้นเนี่ยเขาจะไปประเทศนั้นมากกว่านั่นคือนักท่องเที่ยวจีนสะท้อนกลับมาที่มีติดเงื่อนไขที่ว่าที่เมื่อกี้พูดไปแล้วนะอันนี้คือน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า น่าจะสะท้อนให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรับทราบไปด้วยนี่นโยบายชัดเจนกว่านโยบายของรัฐบาลจริงไหมแล้ววิธีทำอย่างนี้ออกมารูปแบบอย่างนี้เนี่ย มีการวิธีการนะ หารือกันก่อนหรือเปล่าหรือวิธีแก้ไขอะไรบ้างหรือเปล่านี่ส่วนที่เขาให้ความสนใจครับเพราะฉะนั้นหรือโรงแรมก็แล้วแต่หรือบริษัททัวร์ที่มีอยู่ก็แล้วแต่อันนี้หลักๆน่าจะให้ใครเนี่ยสื่อสารที่จะมีโอกาสเจอกันพบกันนะแล้วก็น่าจะได้ข้อมูลที่ดีทำให้การท่องเที่ยวจะ แข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ต้องพูดอยู่เสมอว่า มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรใหม่ๆไหมเราแหล่งท่องเที่ยวเดิมยังมีอยู่หรือเปล่าอะไรเนี่ยแต่ผู้ประกอบการทัวร์เนี่ยส่วนมากยังไม่มีความมั่นใจว่า ฟื้นฟูกลับมา กี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับของเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทาง ATTA ก็มีแนวนึกคิดว่าคณะกรรมการก็คุยกันอยู่เนี่ยก็สรุปว่า เราจำเป็นต้องทำละนะโดยทำให้ทำภาพรวมการท่องเที่ยวของสมาชิกเองมีโอกาสไปต่อสู้กับตลาดโลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นคือวิธีหนึ่งครับ วางแผนว่าน่าจะอยู่ที่ มิถุนาครับ มิถุนา นะครับแต่ว่าวันไหนเป๊ะๆทีเดียวยังไม่คร่าวๆคุยไว้อยู่นะครับอันใกล้นี้นะครับก็จะเชิญผู้ประกอบการทั้งทั่วประเทศแหละนะที่จะมีแหล่งท่องเที่ยวดีๆหรือมี โรงแรมที่ใหม่ๆดีๆหรืออะไรดีๆเข้ามา จะเจรจาธุรกิจกันแล้วก็ได้ข้อมูลอัปเดตที่แท้จริง ทำให้ผู้ประกอบการที่สื่อสารส่งข่าวสารให้ผู้ประกอบการต่างประเทศเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะรู้เรามากขึ้นจะได้คล่องตัว อันนี้คือเป็นอันที่คิดว่านี่คือช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสทำการธุรกิจได้